สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอล วันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายประจำคืนวันเสาร์นะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง บอร์นมัธเปิดบ้านชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ จาก สอง ประตูของโดมินิกโซลังกี้ในช่วงครึ่งเวลาหลังทำให้บอร์นมัธเก็บ สาม แต้มในวันนี้ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ถือว่าทำให้หายใจพ้นจากโซนท้ายตารางไปสักพักหนึ่งก่อนเบรกทีมชาติได้ดีเลยนะครับเรามาดูรายละเอียดของเกมวันนี้กันเลยดีกว่าสิบเอ็ดตัวจริงในวันนี้นะครับ ฝั่งบอร์นมัธมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเนโต้กองหลังสี่คนมาร์กอสเซเนซี่จับคู่อิเลียสบันยี่แบ็กซ้ายลอยเคลลี่แบ็กขวาแม็กอารอนกองกลางสามคนเลวิสคุกจับคู่ไรอันคริสตี้กองกลางตัวรุกจัสตินไคลเวิร์ดปีกซ้ายมาคัสทาวเนียปีกขวาอองตวงเซเมนโยส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นโดมินิกโซลังกี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงทีมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ห้า ตำแหน่งนะครับจากวันที่บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา หกต่อหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ในรายของประตูเนี่ยก็ได้เนโต้ที่หายเจ็บกลับมาลงเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเกมรับเนี่ยทางคริสเมแพมกับนิลอสเคอร์เคสเนี่ยถือว่าโดน drop ไปเป็นตัวสำรองทั้งคู่เลยนะครับก็เป็นโอกาสของมาร์กอสเซเนซี่ครั้งหนึ่งส่วนในโควต้ากองหลังหนึ่งเนี่ยไปเพิ่มในเกมรุกวันนี้นะครับซึ่งกองกลางวันนี้เนี่ยก็ทางฟิลิปวิลลิงกับเล็กสกอตมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ไม่มีชื่อในเกมวันนี้นะครับเลยเป็นโอกาสของทางเลวิสคุกได้ลงสนามแทนส่วนในแง่ตัวรุกที่เพิ่มมาสองคนเนี่ยเป็นทางจัสตินไคลเวิร์ดที่ได้ลงเล่นเป็นกองกลางตัวรุกในเกมวันนี้กับทางอองตงเซเมนโยที่ได้ออกสตาร์ทในทางตำแหน่งปีกขวานะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูนิกโป๊ปกองหลังสี่คนฟาบินแชร์จับคู่จามาลลัสเซลแบ็กซ้ายเลวิทฮอลแบ็กขวาคิวแดนทิปเปียกองกลางสามคนลุยส์ไมลี่โจวิลล็อกชอนลองสตาฟส่วนสามประสานเกมรุกแอนโทนีกอร์ดอนมิเกลอามิรอนและโชลิงตันนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงทีมสามตำแหน่งทีเดียวนะครับจากวันที่บุกไปแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เกมวันนี้เนี่ยในตำแหน่งกองกลางนะครับบูโน่กิมาไรส์ติดโทษแบนเป็นโอกาสของเลวิสไมลี่นะครับที่ต้องใช้เป็นตัวเยาวชนเลยทีเดียวในเกมวันนี้นะครับเนื่องจากตัวเจ็บเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วของฝั่งนิวคาสเซิลนะครับส่วนในตำแหน่งเกมรุกเนี่ยก็ถือว่าต้องดันโชลิงตันไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับจากการที่คาลัมวิลสันเนี่ยมีการบาดเจ็บแล้วก็ถือว่าลิฟลาเมนโตที่ได้ออกสตาร์ทเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยเล่นไม่ work เท่าไหร่ก็เลยเป็นโอกาสกลับมาของมิเกลโอมิรอนอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยก็กลับไปยืนปีกซ้ายอีกหนึ่งครั้งในวันนี้นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับถือว่าเป็นเกมที่บอร์นมัธเนี่ยดูดีกว่านิวคาสเซิลค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแม้ว่าในแง่ของการครองบอลเนี่ยอาจจะดูเหลื่อมล้ำกันนิดๆนะครับเพราะว่าบอร์นมัธเนี่ยครองบอลแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยครอง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอกาสยิงของบอร์นมัธเนี่ยมีมากกว่านะครับโดยยิงให้โป๊ปเซฟเนี่ยไปถึงสี่ครั้งเลยนะครับโอกาสจากแดนคริสตี้สองครั้งเซเมนโยหนึ่งครั้งแล้วก็จัสตินไคเวิร์ดหนึ่งครั้งนะครับส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมแดนกลางของพวกเขาเนี่ยการขาดบูโน่กิมาไรส์ที่เป็นปกติจะเป็นตัวคุมจังหวะนะครับพอติดโทษแบนไปในเกมวันนี้แล้วเป็นเด็กอย่างลุคไมลี่เล่นเนี่ยการคุมจังหวะตรงนี้เนี่ยหายไป ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่นิวคาสเซิลขึ้นมาแบบต่อเนื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยเลยนะครับโอกาสที่นิวคาสเซิลได้จบเนี่ยมีประมาณสองครั้งเท่านั้นนะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ค่อยอันตรายด้วยก็คือโอกาสจากครั้งแรกเป็นลองสตาฟได้ยิงนะครับเนโตเนโตได้เซฟไว้ครั้งหนึ่งส่วนอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นทางด้านของเลวิสฮอลนะครับได้ยิงแต่ลูกนี้เบาแล้วก็ถือว่าเนโต้เนี่ยรับสบายเลยนะครับตรงตัวไปก็ถือว่าเกมในช่วงประมาณสิบห้านาทีแรกเนี่ยมีฟาเบียนแชร์นะครับที่ถือว่าลงไปกุมที่ hamstring นะครับแต่ลงมาเล่นต่อได้นะครับตอนแรกนึกว่าต้องเปลี่ยนออกตั้งแต่ คนแรกแล้วนะครับสำหรับทางฟาเบียนแชร์เนี่ยแต่กลายเป็นว่าคนที่เจ็บหลังจากนั้นเนี่ยมิเกลอมิดอนนะครับกลายเป็นว่าเจ็บ ในช่วงผ่านไปครึ่งชั่วโมงแรกของเกมแล้วก็กลายเป็นว่าอมิรอนเนี่ยเล่นต่อไม่ได้เลยนะครับกลายเป็นแมตต์ดิชชี่เนี่ยต้องลงมาแทนอมิรอนในนาทีที่สามสิบเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอาการของนิวคาสเซิลหลังจากที่มีบอลยุโรปมาเตะเรื่อยๆเนี่ยก็ค่อนข้างกรอบชัดเจนนะครับ list รายชื่อเจ็บก่อนหน้านี้เก้าคนเกมวันนี้ก็บวกอีกเป็นสิบแล้วนะครับ ก็ถือว่าเกมของทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ไม่เหลือเชื่อเลยนะครับที่ยันอยู่จนจบมาได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณโป๊ปเลยนะครับที่เซฟไว้มากมายขนาดนี้ซึ่งก็เป็นนั้นว่าจบครึ่งแรกนะครับทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับก็ยังคงเป็นทางฝั่งบอร์นมัธที่ยังดูดีกว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับแม้ว่าเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยดูจะมีโอกาสยิงน้อยกันหน่อยแล้วก็ดูนิวคาสเซิลเนี่ยจะได้ลุ้นกว่าด้วยนะครับจากการปั่นฟรีคิกของทิปเปียแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนได้ยิงนะครับแต่ทั้งสองจังหวะนี้เนโต้ก็เซฟช่วยทีมไว้ได้ทั้งสองครั้งนะครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยถือว่าพอพ้นจังหวะพวกนี้ไปได้นะครับก็มายิงลูกแรกมาได้สำเร็จนะครับนาทีที่หกสิบเป็นจังหวะที่วิลล็อกนะครับปั๊มบอลจากเซเมนโยไม่ดีนะครับทำให้บอลลูกนี้กระดอนมาเข้าทางของโซลังกี้นะครับเป็นโชคดีของบอร์นมัธด้วยทำให้ยิงลูกนี้เข้าไปได้นะครับก็เป็นประตูออกนำสำเร็จในเกมวันนี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ถือว่ารูปเกมเนี่ยก็ค่อนข้างดีกว่าด้วยนะครับในภาพรวมเนี่ยแล้วก็ถือว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยพอโดนนำแล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับส่งทางฟิลพาร์กินสันเด็กอีกหนึ่งคนนะครับลงมาแทนทางด้านของไมลี่ที่เป็นเด็กที่ลงในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เล่นได้ไม่ค่อยโอเคนักนะครับก็เลยเอาเด็กอีกคนหนึ่งลองมาลองดูนะครับก็ส่วนทางฝั่งบอร์นมัธเนี่ยก็ส่งทางด้านของอดัมสมิธลงมาแทนแม็กอารอนที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็หลุยส์ซินิสเทราเนี่ยลงมาแทนจัสตินไควัตก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวรุกเนี่ยตามตำแหน่งเลยนะครับก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนตรงนี้ของบอร์นมัธเนี่ยก็ค่อนข้างตรงจุดเลยนะครับก็ไคเวิร์ดจากที่ช่วงแรกจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็เริ่มจะหายไปจากเกมพอเริ่มครึ่งหลังมาพอเปลี่ยนตรงนี้ลงมาเนี่ยซินิสเทราเนี่ยลงมาก็ถือว่าจี๊ดจ๊าดแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกมนะครับบท เกมรุกเกมรุกบอร์นมัธเนี่ยบทเกมรับของนิวคาสเซิลเนี่ยเรื่อยๆจนยิงประตูลูกที่สองสำเร็จในนาทีที่เจ็ดสิบสามนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ซินิสเตราเนี่ยนะครับโขกจากลูกเตะมุมนะครับบอลไปชนเสาก่อนที่บอลเนี่ยจะคลุกคลิกไปมานะครับแล้วก็เป็นโซลังกี้ยิงท่าพิสดารนะครับเรียกได้ว่าเป็นท่า scorpion เลยก็ว่าได้นะครับยิงลูกนี้เนี่ยก็เป็นสองประตูต่อศูนย์ทำให้บอร์นมัธฉีกหนีออกไปห่างเกมนี้ไปอีกนะครับแล้วก็ถือว่านิวคาสเซิลในช่วงท้ายเกมเนี่ยพละกำลังอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูจะโรยลงไปนะครับด้วยจากบอลยุโรปด้วยรวมไปถึงพละกำลังผู้เล่นที่ค่อนข้างที่จะมีจำกัดในช่วงนี้นะครับจากการบาดเจ็บก็เรียกได้ว่าในช่วงท้ายเนี่ยบอร์นมัธมีโอกาสยิงเป็นสิบครั้งเลยก็ว่าได้นะครับโดยได้นิกโป๊ปเนี่ยเซฟช่วยทีมเพิ่มไว้อีกประมาณ สี่ห้า ครั้งเลยนะครับรวมทั้งเกมนี้เนี่ยนิกโป๊ปมีทั้งหมดแปดเซฟเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มีนิกโป๊ปเกมวันนี้เนี่ยอาจจะโดน แปดเก้า ลูกเลยก็ว่าได้สำหรับทางนิวคาสเซิลนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยทางบอร์นมัธก็ยิงเพิ่มไม่ได้นะครับก็เป็นอันว่าจบเกมไปเป็นบอร์นมัธที่เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับฝั่งนิวคาสเซิลกันก่อนก็ถือว่าพวกเขาเนี่ยบอลยุโรปทำพิษหนักมากๆเลยนะครับตัวกรอบเป็นข้าวเกรียบเลยนะเวลานี้ซึ่งก็ถือว่าทรงการเล่นวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายไปพอสมควรเลยนะครับเกมแดนกลางวันนี้เนี่ยบรูโน่กิมาไรส์ติดโทษแบนไปต้องเอาตัวเด็กอย่างเลวิสไมลี่มาเล่นก็ไม่ค่อย work เลยแล้วก็ส่งเบนพาร์กินสันลงมาอีกคนนึงเนี่ยก็พอๆกันเลยนะครับไม่ได้ช่วยให้เกมดีขึ้นสักเท่าไหร่ก็ถือว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังดีนะครับที่กิมาไรส์เนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรไปถ้ากิมาไรส์เจ็บไปอีกคนเนี่ยน่าจะงานหยาบเลยนะครับอาทิตย์ถัดไปเนี่ยกิมาไรส์กลับมาปักตรงนี้น่าจะโอเคขึ้นส่วนในแง่ของทรงการเล่นเนี่ยวันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับว่าเป็นเกมรุกที่ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวอย่างกอร์ดอนเนี่ยไปคนเดียวเลยนะครับก็ถือว่าต้องตามสภาพไปนะเวลานี้นะครับซึ่งก็ถือว่าถ้าบอลหมัดเน้นๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะโดน แปดเก้า ลูกได้เลยในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ไม่ดีของพวกเขาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไปในการเบรกทีมชาติหนนี้นะครับจะได้มีเวลาพักหายใจหายคอหน่อยสำหรับทีมของเอ็ดดี้ฮาวนะครับส่วนทางฝั่งของบอร์นมัธเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเขาเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็การออกสตาร์ทของเซเมนโยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในปัจจัยเช่นกันนะครับที่ทำให้พวกเขาในเกมรุกค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็ถือว่าเซเมนโยกับโซลังกี้เนี่ยสองคนนี้มักจะมีเคมีในการเล่นด้วยกันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเซเมนโยเนี่ยถือว่าโดยส่วนตัวเขาเนี่ยจะเป็นคนที่หวือหวาใช้ได้เลยนะครับแต่การจบสกอร์จังหวะสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่เฉียบคมเท่าไหร่ซึ่งเขาเนี่ยเซเมนโยพอมาฝากโซลังกี้ในการจบเนี่ยจะ work นะครับซึ่งก็ถือว่าเกมที่ผ่านๆมาเนี่ยทางอันโดนีอิลาล่านะครับมักจะสลับทางเซเมนโยเนี่ยมาเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ผลงานทีมไม่ค่อยดีซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมมองว่าทางโซลังกี้ควรสตาร์ทกับเซเมนโยในหลายๆเกมที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดนี้เป็นเกมวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับว่าทางคู่นี้เนี่ยควรเล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับส่วนในจุดอื่นๆนะครับเกมรับก็ยังคงไม่เนี้ยบเท่าไหร่นะครับแต่ยังคงโชคดีที่ไม่เสียประตูในเกมวันนี้นะครับเพราะว่าอย่างในจังหวะที่เห็นด้วยตาเลยวันนี้เนี่ยก็เลวิสคุกนะครับเกือบกับทำพังในสอง สองถึงสามจังหวะเลยนะครับที่ลงมาช่วยในเกมรับเนี่ยโชคดีที่ถือว่าไม่เป็นอะไรไปในวันนี้นะครับรวมไปถึงเนโต้เนี่ยวันนี้ก็มีถึงสี่เซฟนะครับไม่เบาแพ้ ถือว่าถ้าตัดนิกโป๊ออกไปเนี่ยเขาก็ถือว่าเซฟใช้ได้เหมือนกันในวันนี้นะครับการกลับมาแทนที่ของอันเดรราดูนะครับผู้รักษาประตูที่ยืมจากอินเตอร์มิลานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยเช่นกันที่ทำให้เป็นตัวที่ทำให้เกมรับของบอร์นมัธเนี่ยอุ่นใจได้ระดับหนึ่งนะครับพอมีประตูที่ถือว่ามีเรตติ้งในการเซฟเยอะอย่างเนโต้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นจุดที่ดีไปของบอร์นมัธวันนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญเลยในการนี้ที่นำไปสู่ชัยชนะก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะครับที่ส่งทางหลุยส์ซีนิเทราเนี่ยลงมาแทนทางด้านของจัสตินไคลเวิร์ตนะครับเพราะว่า พอทางซีนิสเทราลงมาเนี่ยก็ค่อนข้าง impact กับเกมนะครับแล้วก็ถือว่ามาเร่งในช่วงที่นิวคาสเซิลเนี่ยร่างกายอ่อนล้าได้ดีเลยในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายที่ทางบอร์นมัธเนี่ยในช่วงท้ายเกมเนี่ยไปเล่นในสถานการณ์ที่ไม่กดดันเนี่ยกลายเป็นว่าไปยิงทิ้งยิงขว้างมาซะเยอะนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าจะทำสกอร์ได้มากกว่านี้ในเกมวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าถ้าเป็นเกมในลักษณะตึงเครียดกว่านี้เนี่ยก็ถ้ายิงทิ้งยิงขว้างแบบนี้เนี่ยก็ต้องโดนโค้ชอย่างทางด้านของอันโดนี อิราล่าเนี่ยตบ ทางเรียกว่าสั่งสอนกันใหญ่งานยกงานใหญ่เลยนะครับเพราะว่าแบบ ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะจริงๆในเกมวันนี้นะครับซึ่งก็สุดท้ายจบไปเป็นชัยชนะที่สวยงามก่อนเบรกทีมชาตินะครับแล้วก็ถือว่าทำให้หายใจพ้นจากพ้นโซนท้ายตารางขึ้นมาหน่อยนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งสองทีมในภาพรวมวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ